ต้องดูว่าเขาร้องพอเขาร้องหนักปุ๊บเนี่ยเราก็จะอุ้มป้าตาลอะไปไว้ที่ที่ตอนดึกๆเนี่ยป้าตาลชอบไปเดินเล่น พอไปไว้ปุ๊บป้าตาลก็อยู่แป๊บนึง พอร้องเหมือนเขาก็อยากเดินไปที่ใหม่แล้วก็ต้องไปอุ้มย้ายไปที่ใหม่นะอุ้มป้าตาลไปไว้ที่ใหม่ แล้วก็อุ้มไปไว้ที่ใหม่พอตี 5 6 โมงเช้าเนี่ยเขาก็ต้องอุ้มเข้าไปตรงที่ใต้ตู้คอนเทนเนอร์สีดำนะเพราะว่าป้าตาลเนี่ยเหมือนว่า พอเกือบเช้าเขาจะไปอยู่ตรงจุดนั้นนะครับผม แล้วสักแป๊บนึงเขาก็ร้องเพราะว่าเหมือนพอเขาลุกไม่ได้เนี่ยเขาอยากออกไป อึไปฉี่ เราก็ต้องแบบดูจังหวะที่เขาเข้าใจเป็นเหมือน เพราะว่า เราบอกเขา ไม่ได้นะว่าไม่ให้กัดเพราะว่าเขาไม่เข้าใจจริงๆอะไรเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมมานั่งจัดห้องนี้เล่นดีกว่า สวัสดีครับ ผมชื่อชาลีนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาคุยกับเพื่อนๆนะฮะ คิดถึงทุกคนมากนะครับ ชาลีคิดถึงทุกคนมากนะครับ เห็นไหมน่ะ ครับผม เวลาช่วงนี้ผ่านไปไวมากนะครับ1 เดือนที่ผ่านไปไวมากที่สุดก็คือ1 เดือนที่ผ่านมา1 เดือนที่ผ่านมาคือแบบเฮ้ย หมดเดือนแล้วแต่ว่าตกใจกว่า1 เดือนที่ผ่านมาคือ1 ปีที่ผ่านมา เพื่อนๆ1 ปีที่ผ่านมานี่ไวมาก ไวจนน่ากลัวไม่เคยขึ้นมาข้างบนเลยขึ้นมาบ้างดีกว่า หนีบ้าน หนีบ้าน หนีบ้านก่อนอันนี้เป็นที่อยากมีบ้านที่แบบว่า เป็นบ้านแล้วก็มีชั้นลอยที่แบบข้างบนเป็นแบบเนี้ย แล้วก็นอนนั่งได้จริงข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้ ผมกล้าพูดว่าผมเนี่ยคิดว่าคนเก่งผมว่า นั่นแหละ ต้องไปทำผลงานให้เยอะที่สุด เยอะที่สุด จะได้อยู่ อ้าวเด็ก นี่ไงเน็ตดีแล้ว ดียัง
เน็ตที่ไหนพูดคนเดียวมีคนบอกแย่งเน็ตกันหรือเปล่าไปละ
ไม่แย่งไม่แย่งเน็ตดียังเพื่อนๆมายัง
ดูเขาดูแบบดู behind the scene ในการ
<laughs> นี่ดูนู่น
ไม่เห็น
อ้าวอยู่ไหนวะ อยู่เนี่ย
behind the scene ในการไลฟ์
เนี่ยสกอย ดีแล้วกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับผมเป็นไงไลฟ์บ้านนู้นทำอะไรบ้าง
หนูกระโดดเล่นหนูพาทุกคนเข้าไปดูห้องใต้บันไดด้วย
เพื่อนชอบไหม
เพื่อนบอกว่าอุ้ยดูสบายมากเลยค่ะ
ห้องใต้บันไดเป็นยังไง
เป็นแบบพี่แต่ว่าไม่สูงเท่าพี่ค่ะ
ห้องใต้บันไดมันคือห้องน้ำนะ
อ๋อมันคือไม่ใช่ห้องใต้หลังคา
ห้องใต้หลังคานี่อันนี้ก็เป็นห้องใต้หลังคานะครับผมถ้าเห็นก็น่าจะเห็นในไลฟ์สกอยคุงขิง แล้วก็อันนี้มีห้องน้ำเดี๋ยวผมมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับงานช่างดีกว่าช่วงนี้ผมทำงานช่างทุกวันนะครับ
ครับ กล้องนี้ด้วยได้ไหมคะเนี่ย
ช่วงนี้ผมทำงานช่างทุกวันนะครับผม ก็สนุกมากนะครับช่วงนี้กำลังทำห้องน้ำบ้านผีสิงอยู่
ของใครคะเดิน
พาเพื่อนไปดูห้องน้ำบ้านผีสิงดิ
อ๋อโอเค อันนี้เป็นวิธีแบบบอกอ้อมๆให้ไปเถอะ
ไม่ใช่
หนูรู้หนูแปลออก
ไม่กำลังบอก FC ว่าคิดถึง FC มากๆอยู่ตอนนี้คือ FC คิดถึง FC ทุกคนและ FC อ่ะก็ผมไลฟ์แล้วก็ไม่ชอบมาดูกันน้อยใจนะครับไม่ใช่อะไร
วันนี้วันที่1หนูนับให้ทุกคน
วันที่1ตอนแรกผมจะไปไลฟ์พรุ่งนี้แต่น้องๆมาก็เลยเฮ้ยวันนี้เลย
มีคนบอกพี่ชายเขินโอเค
บ๊ายบาย
พี่ชาลีคะ
ขา
ปล่อยเพลงแล้วเป็นไงบ้างคะมีสาวๆแบบอยากมาซ้อนมอไซค์เพิ่มไหมคะ
ไม่มีสาววิ่งหนีหมดเลยพอปล่อยเพลง
เพราะว่าอะไรคะกลัวเดฟเหรอคะ
น่ากลัวครับผม
กลัวหน้าลูกลม
หล่อครับหล่อหล่อครับไปดูห้องน้ำบ้านนู้นดีดีดี
โอเคหนูจะไปดูห้องน้ำเห็นไหมถ้าย้ำที่สองว่ารีบไปเถอะพูดจริงๆเมื่อกี้ที่บอกว่าหยอกแปลว่าไม่ได้หยอก
รอรอรอ
หยอกหยอกนะคะ
หาก่อน
เขาเขิน
เนาะ
โชว์ skill ร้องเพลงหน่อย FC ผมเนี่ยอยากดูคุณร้องเพลง
เพลงอะไรคะสวัสดีนะ
เอาเพลงแบบโคตรเท่โคตรเท่ระเบิดเลย
โคตรเท่เลยเหรอ เท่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 นี่ไง โอเค
เพื่อนๆถามว่าไปเที่ยวไหนมาบ้างวันนี้
วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
อืม อืม อันนี้นั่งทำงานอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่ห้องค่ะ
ใครอยากส่งสติกเกอร์นี้มาเยอะได้ไหม
<laughs> เต้นเพลงใหม่ให้ดูหน่อยค่ะ
มุนใจกันละนางเด้อนางเด้อมากินข้าวนำกันละมาเด้อมาเด้ออีพออีแม่มานำเด้อนำเด้อไผ่โตกบอดีกับมาเด้อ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 ฟังเข้าใจป่ะ
เข้าใจเข้าใจค่ะ
หนูน้องฟังภาษาอีสานเข้าใจป่ะครับ
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะ
ม่วนจอยกันและนางเด้อนางเด้อ มากินข้าว มากินข้าวอะไรวะร้องเองลืมเอง ม่วนจอยกันและนาง
เอานำกัน
มากินข้าวนำกันแล้วมาเด้อมาเด้อ
อืม
อีพ่ออีแม่มานำเด้อนำเด้อไผ่โซกบอดี ก็มาเด้อมาเด้อ ไอ้ส่วนในท่อนน้องสาวเราฟังไม่ออก แน่ มีติดต่อด้วยผมมีเปล่าน้องผมเนี่ย ส่งให้
อะไรนะคะ
น้องผมชื่ออูด้ง
อูด้ง
น้องชื่ออูด้งร้องด้วยท่อนหนึ่งร้องท่อนมาเด้อฟาเดอร์
Mother Father
เด้อฟาเดอร์ น้องร้องท่อนหนึ่งมาเด้อฟาเดอร์มาเด้อฟาเดอร์
Mother Father ยังเป็นพนักงานค่ะ
ครับผมส่วนผมเป็นนักท่องเที่ยวครับเฮ้ ขอบคุณพี่ลิงลี่ชิงกาเบลมากเลยนะผมส่งดาวเคราะห์น้อยมาให้
อ๋ออืมไม่ใช่อูด้ง ครูคะคะ
คุณครู ขอหนึ่งเพลงเพราะๆผมอยากฟังอันนี้ผมอยากฟังส่วนตัว
แน่ใจเหรอคะ
แน่ใจครับผมเพราะว่าหนึ่งด้วยผมเห็นแล้วคุณไปโชว์ skill การร้องเพลงที่แบบยอดเยี่ยมที่สุด FC ผมนี่ชอบยกนิ้วโป้งให้เลย
แล้วอ่ะ ไม่กล้าร้องเลยอ่ะ
เนี่ยผมจะบอกว่าคุณครูไม่ได้เก่งแค่ร้องเพลงเดียวเขาเต้นนี่เก่งกว่าด้วยนะครับเก่งแบบสุดๆเลย สติกเกอร์สติกเกอร์อย่าว่ากัน พี่ปวดคอแล้ว
อืม
ร้องเพลงฟังหน่อยสลับกันคนละหนึ่งเพลง
พี่แน็กก่อนเลยค่ะ
เอาเพลงอะไรบอกมาเลย
เพลงอะไรก็ได้
นึกไม่ออกจริงไหมพอถึงเวลา บอกหน่อยขอหนึ่งเพลงบอกมาเดี๋ยวพี่ร้องให้ฟัง
เอ่อ นึกไม่ออกอ่ะพอให้ร้องอ่ะนึกไม่ออกอะค่ะ
ว่าสติกเกอร์ฝั่งนู้นเราก็จะส่ง โดดไป นี่ผมมีเพลงไอ้ อะไรวะ ยากจังเลยอะ
อ๋อ อะไรอ่ะเพลงนี้เลย ไม่กล้าบอกเธอ
จะบอก
อ๋อ เด็กชายพี่ซันเด็กชายพี่ซันบอกว่า <laughs> ดูดวงไหมคะเดี๋ยวดูดวงให้
ดูดวงให้ผมหน่อยครับผม
โอเค
มือด้านๆสักๆแบบนี้
ไม่เดี๋ยวดูนี่ดูจากไพ่ค่ะ
มาดูดวงกันดวงดีแน่นอนช่วงนี้ผมมีแต่รวยรวยรวยเมื่อกี้ FC บอกให้ผมพูดแต่ว่ารวยรวยรวยไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรมาก็คือรวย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 ขอบคุณมาก FC รวยรวยรวย
ดูจริงเหรอ
หมอดูสตาร์ดวงมาเลย
โอเคเดี๋ยวหยิบให้นะคะ
ช่วงนี้พี่บวมโซเดียมไปหน่อยแดกช้าเอ้ยกินช้างน้อยเยอะไป
แอบดูด้วย <laughs> แป๊บนึงเมื่อกี้แอบดูอะค่ะ ไม่มีสาระอะไรเลย
มันดูแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ใบนี้บอกไว้ว่า ต้องไปบวช <laughs> ไปบวชค่ะ ไปบวชแล้วจะเจอเนื้อคู่ในวัดค่ะ
โอ้โหมันไหลแล้ว ไปบวชแล้วจะเจอเนื้อคู่ในวัด
แม่ชี
แค่เริ่มต้นก็ไม่ดีแล้ว บาปตั้งแต่ยังไม่บวชเลยนี่บวชดีกว่า
บาปไปด้วยกันค่ะ
ไปบวชนะครับไปบวชเพื่อที่จะอ๋อได้ไปเจอเนื้อคู่ในวัด Thank you teacher คุณแอนนาทำงานอีกทีเมื่อไหร่ครับ
วันที่9ค่ะ
ของผมวันที่8ครับ
อืม
บอกทำไมใช่ไหม
ที่ไหนคะ
<laughs> มีอยู่ที่เดียวทำงานที่คูบอลครับผม
อ่ากี่โมงคะ
พรุ่งนี้ผมได้ช่วงขายของหน้าช่วงประมาณทุ่มครึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้มีสินค้ามากมายที่ต้องขายครับผม
อ๋อมีอะไรบ้าง
ขายตั้งแต่ น้ำปลายันยางรถอะครับ
มียางรถด้วยเหรอคะ
ใช่ครับผม
ใครเขาซื้อไปทำอะไรเหรอคะ
ก็เป็นลบกระดาษนะครับผม
อ๋อยางรถ ได้ยินเป็นยางรถค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจครับ อูด้ง นี่น้องผมเป็น MVP ชื่ออูด้งหล่อมากนะบอกไว้ก่อน
อุด้งเหรอคะ
ลองเรียกอูด้งดิ
สวัสดีค่ะพี่อุด้ง พี่อุด้งสวัสดีค่ะ ชื่อจริงเหรอคะ
ใช่ชื่ออูด้งเขาเป็นคนโคเรียเขาเรียกชื่ออูด้ง
อ๋ออูนี่
อูนี่คืออะไร
ยังไงมีคนพิมพ์บอกว่าอูนี่ค่ะ
ก็แย่แล้วเราเรียกอูด้งนี่อูด้ง
อุด้ง
ไปชื่ออะไร FC อูด้งอูด้ง อูด้งร้องท่อน
อืม
Mother Father Mother Father
แค่นี้เลยเหรอคะ อันนี้เน็ตใครไม่ดีอ่ะ
เลย อ้าวค้างเหรอ
เน็ตใครไม่ดีอะคะ
มันเป็นยังไงเน็ตไม่ดีอ่ะ
ค้างกระตุกเดี๋ยวก็
อ้าว เครื่องใครกระตุกอ่ะ
เครื่องใคร ของพี่แน็กค่ะ
อืม เน็ตผมไม่ดีซะแล้วอูด้ง
อดีแล้วค่ะ
น้องชื่ออูด้ง
อืมอุด้งค่ะ <laughs> ไม่น่าใช่อ่ะ
คุณใช้ฟิลเตอร์อะไรทำไมหน้าตาสดใสส่วนผมหน้าตาหมองคล้ำขนาดเนี้ย
เออไฟหรือเปล่าคะ น่าจะไฟ พี่แน็กอยู่ไฟอยู่ตรงไหน
ไฟอยู่ตรงนี้
เออ ก็ควรจะดำอย่างนั้นแหละค่ะ เออหันหน้าทางนี้ได้กว่าค่ะ
หน้าพี่กลมเว้ยทางไหนก็ไม่รอดแต่ไม่เป็นไรก็ดูกันแบบสภาพนี้ไปแหละ
อืม
อย่าลืมไปฟังเพลงน้องอูด้งด้วยนะ
ได้ค่ะ ครูบูบี้ไม่ได้บูบี้ค่ะ กินข้าวหรือยังคะ
โอ้ยถามผมเหรอ กินแล้วครับผมวันนี้กินไปเยอะมากเลยครับแล้วกินข้าวหรือยังครับผม
ฮึกินแล้วค่ะ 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 ฮึกินแล้วค่ะ